ส่องเลขใบ cer GIA ที่ขอบเพชรนะคะ เลขใบ cer 7368 737 796 ค่ะ แล้วก็อันนี้แหวนคุณลูกค้านะคะพี่แกหน่อยค่ะ แล้วก็ให้ดูใบ cer GIA นะคะ นี่นะคะ เลขใบ cer ตรงกับที่ขอบเพชรที่ส่องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แหวนคุณลูกค้านะคะ ส่วนอันนี้ใบ cer GIA นะคะ ห้ามทำหายห้ามทำขาดนะคะ แล้วก็ใบรับประกันร้านนะคะ แล้วก็อันนี้ถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนค่ะ นี่ค่ะ